เฮ้ยแต่มาอย่างนี้มี แตกนะ
โทษนะสหาย ข้าต้องส่งเจ้ากลับไปปรภพสกดุช
ยับหม่อมเรียบร้อยตายสองไว้คนนี้เดียวโอ้โหไม่โดนไม่สิ ไม่สิเออ ระหว่างที่ผมเดินทางอยู่ ผมเจอเสือตัวหนึ่งฮะ แล้วเสือถามผมว่า เฮ้ย ยำกระหม่อมเป็นไหมเพื่อน เอาเลยครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผมแพนด้าตัวเดิมอีกแล้วนะวันนี้มาพร้อมกับท่าเต้นสุดฮา
การเอาชีวิตนั้นง่ายดายต่างจากการช่วยชีวิตโดยสิ้น
บ้าบ่วง ป่วมปวดของผมเจอกับอันเลนนะ อีสู้ไม่ได้ แต่เตรียมแล้วผมไปแล้วโอ้โหโอ้โหไปผมเดี๋ยวพี่ เกือบตายฮะไม่เป็นไรหยานผมมาแล้วบอกเลย ต้องมีคนไปเกิดบ่อหนึ่งคนว่ะ จริงๆไม่ใช่ผมแน่นอนเออเอาเลย เอาเลยเพื่อนผมมาเติมแล้วอู้ขี้สิมา <laughs> ต้องมีคนไปเกิดบ่อหนึ่งคนว่ะ
คำพูดมิอาจรักษาความสงบสุขไว้ได้
ช่วยเพื่อนไม่ได้ไม่พอ นายแค่ยืนมอง เมื่อเขาจากไป ผมเข้าไม่ได้จริงๆนะเขามาเยอะเออเอองั้นมีหนึ่งที อี ผมว่าผมพอสู้ได้แล้วว่ะ จากการที่ผมกลับไปเรียนวิชากังฟูจากอาจารย์ชีฟู โดนผมแน่เอออย่าผมว่าผมพอสู้ได้แล้วว่ะ เดี๋ยวโดนผมแน่ โอเคครับหลังจากที่ผมโดนเฟิร์สเรียบร้อยฮะ เขาก็ไปบ้าบ่วง ที่ประบนผมผมก็ขอมาปิดนานหน่อยแล้วแก เจอผมแน่งัดไม่หนึ่งทีเอาหายหายแล้วน้องย่ำกับมอม ช่วยผมด้วยเออช่วยด้วยเออไปแล้วไปแล้วเลยแค่นี้ผมไปแล้วอย่านะไบโออันติไม่โดนหรอกว้าว ไปแล้วอือหือ เฮ้ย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 เขาเอาจริงว่ะ เฮ้ย จะมาล่อผมถึงในบ่อเลยเหรอเพื่อน ยากหน่อยนะสำหรับแพนด้าตัวนี้นะ <laughs> โอ้เจ้าเยอะหลายโพด ช่วยด้วยฮะนี่ไงมาเราผมมาแล้ว ปาดไปเลยลูกพ่อ เออปาดเลยลูกพ่อ
วันที่ดี
โอ้โหโดนโดนผลักแล้ว
คือวันที่สงบสุข
ผมรอผมรอผมขอรอจังหวะแค่นั้นแหละอุ้ยแต่ไบอูม เออสู้เขาเพื่อนผมไม่เข้านะผม ไม่มีเลือดอ่ะ เฮ้ยแต่มาอย่างนี้มี แตกนะ
โทษนะสหาย ข้าต้องส่งเจ้ากลับไปปรภพสกดุช
ยับหม่อมเรียบร้อยตายสองไว้ คนนี้เดียวโอ้โหไม่โดน ไม่สิ ไม่สิเออ แค่นี้ผมตายอีกแล้ว
คำพูดไม่อาจรักษาความสงบสุข
ต่อหน้าต่อตาอุ้ย อย่านะยังมีจิตสัมผัสนะเพื่อนอุ้ยเกือบแพ้ ผมว่าผมต้องกลับแล้ววะผมทิ้งคีบเลนล่าง นี่แน่นี่แน่อีอีติงแนบติงแนบติงแนบย้ำกระหม่อมติงแนบเร็วกว่านี้นะคิริโตะคุง เอออย่าอย่าอย่าตัวอย่างนายอ่ะเอาหมีตัวนี้ไม่ลงหรอกนะฉันคือกังฟูเพนด้าเลยนะเว้ย นักรบมังกรมันไปแล้วนี่ไงวิธีของนักรบมังกร เอ้ยเอ้ยอย่านะผมมีแข็งนะเว้ย นี่แน่งัดไปหนึ่งที บอกแล้ว อย่ายุ่งกับกังฟูเพนด้าอาจารย์จีฟูสอนมาดี โอเคฮะ ผมน่าจะได้ป้อมล่างฟรีนะถ้าไม่มีตัวมาขัด โอเคเก็บเลือดหลังป้อมหน่อยแล้วกัน ทำเลยตัวเองโอ้ยมาแล้วโอ้ยอย่าเด้อไปแล้วเด้อโอ้โหมาเยอะด้วย
วันที่ดี
สองตัว
คือวันที่สงบสุข
โอเคจังหวะนี้เฮ้อคนเชื่อไหมครับว่าระหว่างที่ผมเดินทางอยู่ ผมเจอเสือตัวหนึ่งฮะ แล้วเสือถามผมว่า เฮ้ย ยำกระหม่อมเป็นไหมเพื่อนอุ้ยอุ้ยป่าแรงจังวะผมมาแล้ว
พูดมิอาจรักษาความสงบสุขไว้ได้
เฮ้ยแล้วเสือถามผมว่า เฮ้ยนายจะไปไหนผมก็เลยบอกว่าผมจะมาเคลียร์คลิปนะ ใช่ครับผมมาเคลียร์คลิปตรงนี้ผมก็จะมาตีนกฮูกนะครับเพื่อเพิ่มตังค์ให้ผมไม่ไม่ไหวแล้วเอ้ยไม่ไหวแล้ว ของงัดหนึ่งที ยำกระหม่อมไว้ไม่โดนสำนักไหนวะเนี่ย อาจารย์ชีปูไม่สอนมันมันมีนะ เฮ้ยขอรัดขอรอรัด เออนี่อาจารย์ชีปูสอนอย่างนี้นี่นี่นี่ขอดูหนึ่งทีเอา ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วไม่เป็นไรผมมาผมมาทุกคนผมมางัดไปหนึ่งทีฟาดกระหม่อม
เยาวชนมีปัญหาครับ ส่งฮอนคูไป
ฟาดกระหม่อมเออฟิกเกอร์ ตายยากตายเย็นจังวะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
โอเค นะ ผมมองว่าน่าจะมีคนมาตีมังกรเอ้ย ไอ้มีตัวแหลม อย่างยี่ ยกนิ้วโป้ง สองนิ้วนี่นี่นิ้วกลางหนึ่งนิ้วเออเฮือ เอาสู้เขาสู้เขาแค่นี้ อันนี้แน่อันนี้แน่ไม่ต้องเก่งนี่นี่นี่ไม่ต้องเก่งตัวอย่างนายมันเกินเกิน มีเรื่องเล่ามาอีกเรื่องนึงครับว่า แครี่ตัวนี้ของเรานั้นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจังหวะนี้ผมต้องเข้า
คือวันที่สงบ
เฮ้ยล่อมาล่อมาล่อมา ล่อตาล่อใจย่ำกระหม่อมหนึ่งที ไปแล้วเอออย่าดึง <laughs> เฮ้ยดึงไม่โดนดึงไม่โดนอู้อู้เอายานผมมาดึงฝั่งตรงข้ามซะอีกเรียบร้อยให้ยานผมไปเดียวเนี่ย หนึ่งสี่ว่ากันไป <laughs> เออสู้เขาเพื่อน เออ ดึงไว้ดึงไว้เพื่อนดึงไว้ผมน่าจะได้ป้อมกลางฟรีอะไรเนี่ย ไม่รู้เรื่องเลยนะ มันจะมีเรื่องราวของตำนานแพนด้าอีกหนึ่งตัวนะว่า จังหวะนี้แพนด้าเขาจะดักไว้นะฮะ ดักไว้เพื่อรอแบบเอ้ย มีปัญหาเจ้าอูนี่แน่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว หน่อยแน่ไหนใช่ไหมที่ทำให้ฉันนี่แหละเสียหน้าเมื่อกี้ยำกระหม่อมเรื่องราวของฉันเลยเปลี่ยนแปลงเชื่อไม่ได้คิวซะงั้น <laughs> มันจะหมดไปแล้วฝากพวกนายด้วยนะนี่ปาดเลยสวยเอ้าไม่ตายให้ผมเจอคลิปแล้วกันนะ เฮ้ยเอาเฮ้ยเอาเรื่องว่ะทีมผมว่ะ เออข้ามันเลยเพื่อนเออนี่แหละเออแตกเลยเออ เออโอเคฮะ ผมน่าจะได้ร่างฟรี เคยำกระหม่อมไอคลิปตัวนี้มันถึงไม่พอมันยิงแรงด้วยนะ เสียงผมเริ่มขึ้นจมูกแล้วอ่ะทุกคน เออปาดมันนิดเดียว เออไม่มีใครตายผมได้ร่างฟรี แอบไว้แอบไว้เงียบไว้เงียบไว้เฮ้ยเอา เขาได้ยินเสียงเราปะเนี่ย
คำพูดไม่อาจรักษาความสงบสุข
เราใส่เอาไว้ อีเปิดแบบนิดนึงเนี่ยเห็นเผื่อแบบมีคนแอบในพุ่มเออมาจริง
สกดูช
จริงย่ำกระหม่อมไอ้หลบมาก่อนเออนี่มึงคิวเฮ้ยเข้าดีไปไม่เข้าไปแล้วไปแล้วเฮ้ยเยอะแน่นอน เออผมทำให้เพื่อนตาย <laughs> เออนี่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 ปานวารีโอเค
วันที่ดี
ชิบหายแล้วทุกคน
คือวันที่สงบสุข
ผมยังศรัทธาในตัวแพนด้าอยู่เพราะมันคือราชาแห่งเออ ไม่สิเขาคือนักรบมังกรอุ้ยจำจำมันจอม อีไปทีเออเออนิดเดียวเฮ้ยอเลนมาอเลนมาเออมาหลอดปากไปหนึ่งทีเฮ้ยตายโอเคผมสวนเฮ้ยมาเราผมต้องรอดเออมาเรากูแตก จำมันจมนี่ล้างแค้นเป็นไง เฮ้ย เรานี่มันนักรบมังกรจริงสมแล้วที่ท่านชี้ฟูเรียกพุ่มเดิมและพุ่มสังหารอุ้ยอุ้ยอุ้ยเพื่อโผล่มานะเพื่อน
พูดไม่อาจรักษาความสงบสุขไว้ได้
โผล่มาให้ผมยำประจอมเลยนะเว้ย ยำประจอมยำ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 ประจอมอุ้ยโอ้โหดูดิ แค่เปรียบผมสู้ไวโอเลตไม่ได้เลยว่ะเฮ้ยเฮ้ยมาทำไมอะน้องมาทำไมน้องเออตายไปหนึ่ง เนี่ยอย่างนี้ไวโอไวโอหรือเติมไม่โดนเลยนะไอ้ยำประจอมเออ นี่ไงพลังของยำประจอมผมเองไม่มีคลิปเลยเพื่อนอะ แล้วก็ไม่มีอะไรที่ให้ผมหายใจโล่งเลยตอนนี้ ขึ้นจมูกมาแล้ว งัดมาหนึ่งที โอ้ยเสียงขึ้นจมูกไม่ไหวแล้วทุกคน เพราะผมต้องรีบจบแล้วว่ะเดี๋ยวเสียงหมด เออ เออผมเนียนตีป้อมไงไม่มีใครเห็นเอ้ยงั้นไปหนึ่งทีเฮ้ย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 จำกระหม่อมโอ้ยตายก่อนได้ไงวะเนี่ย เอ้ยมีใครเกิดไหมไม่ได้มีผมจะจบทันไหมเนี่ยอุ้ยมีคนเกิดหนึ่งคนเฮ้ยมีเกิดมาแล้วโอ้โหนี่เออ ลูกรักแอดบีเหรอนี่ไง โดนย่ำประจอมผมอะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับทุกคนบ๊ายบาย เจอกัน
แสดง